เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอหัวข้อการสื่อสารทางเดียวเชิงเส้นตรงของ ชนันและวีเวอร์นะครับ วันนี้เรามาชมตัวอย่างการส่งสัญญาณจากสถานีวิทยุไปยังเครื่องรับสัญญาณนะครับ มารับชมตัวอย่างได้เลยครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับบรรยากาศสดๆตรงนี้นะครับกับ สถานีส่งสัญญาณวิทยุ FM นะครับ 102.75 เมกะเฮิรตซ์กับการทำงานของดีเจเกมครับกับดีเจโจครับ
ครับนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเพลงสากลครับฟังชิวครับสบายๆครับ แล้วก็เราจะจัดให้ท่านผู้ฟังนะครับครบทุกเพลงกันแล้วกันนะครับวันนี้นะครับ ครับวันนี้ผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับ ได้แก่เจ๊ฝนครับหมูกระทะครับ แล้วก็เฮียเขียวห้างทองครับห้างทองที่ใหญ่ที่สุดในโคราชครับแล้วก็เท่ป๋าเท่สวนรัก คืนความสุขให้ทุกครอบครัวครับแล้วก็ขาดที่ขาดไม่ได้เลยครับ คือยาถ่ายพยาธิตาดุกดิกครับ
ครับนี่นะครับเรามาดูตัวอย่างเครื่องรับสัญญาณจาก วิทยุนะครับ ที่ส่งสัญญาณมาจากสถานีวิทยุนะครับ มาดูตัวอย่างการรับสัญญาณที่ถูกต้องโดยไม่มี สัญญาณรบกวนหรือสิ่งรบกวนนะครับ
นี่เธอทำอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังวิทยุอยู่จ้ะ
ฟังคลื่นอะไรอ่ะ
คลื่นดีเจโจกับดีเจเกมจัด คืนนี้จัดเพลงเพราะๆนะเธอ แถมดีเจนะคะหล่อหล่อ
อ๋อ ฟังคลื่นเดียวกันกับเขาเลยอ่ะ เนี่ยเขาเพิ่งขอเพลงไปนะ จัดให้แล้วฟังสิ
อีโดนนะแก
แล้วแผ่นดิน
ครับเรามาชมตัวอย่างการรับ ข่าวสารจากสถานีวิทยุนะครับ โดยมีสภาพดินฟ้าอากาศไม่เอื้ออำนวยนะครับ จึงเกิดการรับสารที่ผิดเพี้ยนออกไปนะครับ เชิญรับชมได้แล้วครับ
เธอฟังวิทยุอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่กำลังฟังวิทยุอยู่ขึ้นที่ดีเจโจกับดีเจเกมจัดน่ะ
ออยฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะสัญญาณติดติดขัดขัดๆอ่ะ
โอ้ยมันเป็นกับอะไรก็ไม่รู้
ดูท้องฟ้าสิ
เออใช่ไม่ทันละฝนตก
อ๋อรู้สาเหตุแล้วว่าทำไมฟังวิทยุไม่รู้เรื่องอ่ะ
ปะปะวัยรุ่นเซ็ง
ครับเราก็ได้รับชมข่าวสารตัวอย่าง คลิป ของการสื่อสารทางเดียวของ Channel และ Viewer แล้วนะครับ การสื่อสารทางเดียวก็คือการส่งข้อมูลข่าวสารโดยผ่านคลื่นสัญญาณส่งไปยังช่องทางต่างๆ เช่น วิทยุหรือโทรทัศน์ ผู้รับฟังก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารจากการแปลสัญญาณ แต่ถ้าคลื่นสัญญาณขัดข้องจากการถูกรบกวนต่างๆ เช่น สภาพอากาศดินฟ้าอากาศนะครับ ข้อมูลก็จะผิดเพี้ยนทำให้เป็นอุปสรรคต่อการสื่อสารนั่นเองครับ
จำได้ไหม ปู่ย่าจำได้ใช่ไหม สอนหนูอยู่แทบทุกปี สอนให้เด็กต้องรักกัน มีคำขวัญให้สามัค